สวัสดีค่ะ พวกเราครอบครัวข่าวเด็กปีสอง
ผมโฟครับ
หนูปิงค่ะ
ครับกลับมาพบกับพวกเรานะครับ ครอบครัวข่าวเด็กในวันพุธกลางสัปดาห์ครับ ครับสำหรับข่าวแรกในวันนี้นะครับ ก็ต้องถามปิงปิงก่อนเลยว่าปิงปิงเนี่ยชอบกินขนมขบเคี้ยวอย่างเช่นมันฝรั่งทอดไหมครับ
โหชอบมากๆเลยนะคะพี่โฟ
ครับซึ่งปิงปิงรู้ไหมครับว่าขนมขบเคี้ยวนะครับมีอันตรายเป็นอย่างมากครับเพราะมันมาพร้อมกับความเค็มครับถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ ในช่วงปิดเทอมนี้นะครับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับคงจะมีเวลาว่างอยู่บ้านนั่งเล่นเกมหรือว่าดูทีวีใช่ไหมครับซึ่งแน่นอนว่าจะต้องควบคู่ไปกับขนมขบเคี้ยวแน่นอนครับ ซึ่งเพื่อนรู้ไหมครับว่าขนมขบเคี้ยวนี่นะครับมีอันตรายต่อร่างกายของเราเป็นอย่างมากเพราะมันมาพร้อมกับความเค็มครับถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ ปัจจุบันนี้นะครับมีขนมขบเคี้ยวหลายชนิดที่มีรูปร่างรสชาติสีสันและบรรจุภัณฑ์ที่ดึงดูดใจให้เด็กๆอย่างเราเลือกซื้อ แต่บางทีเราเองก็ไม่รู้ว่าส่วนผสมที่ใส่ในขนมเหล่านั้น อะไรให้ประโยชน์หรือเป็นโทษ อย่างเช่น มันฝรั่งทอดปรุงรสที่มีหลายคนชื่นชอบ แต่ว่ามันทอดนั้นมีเกลือผงชูรส หรือเครื่องปรุงรสที่เป็นโซเดียมผสมอยู่ด้วย เพื่อเพิ่มรสชาติความอร่อย แม้โซเดียมจะเป็นสารที่จำเป็น คือทำหน้าที่ควบคุมความสมดุลของของเหลวในร่างกาย รักษาความดันให้เป็นปกติ ช่วยการทำงานของประสาทและกล้ามเนื้อในร่างกาย ปริมาณโซเดียมที่แนะนำให้บริโภคต่อวันสำหรับคนไทยอายุ หก ปีขึ้นไป ซึ่งเป็นปริมาณที่พอดีต่อความต้องการของร่างกายนั้น ต้องไม่เกิน สองพันสี่ร้อย มิลลิกรัม หรือประมาณครึ่งช้อนชา การทานอาหารที่มีรสเค็มปริมาณมากเกินไป หรือบ่อยครั้ง จะทำให้ร่างกายได้รับโซเดียมมากเกินความต้องการ ซึ่งโซเดียมส่วนเกินนี้จะทำให้ไตทำงานหนักจนเกิดอาการบวมน้ำ เสี่ยงต่อการเป็นโรคไต อีกทั้งทำให้ความดันเลือดสูง ทำให้หัวใจทำงานหนักขึ้น เสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจอีกด้วย ยิ่งเด็กๆอย่างเราไม่ควรทานขนมที่มีรสเค็มมากเกินไป เพราะร่างกายเราไม่สามารถรับโซเดียมในปริมาณที่มากๆ และขับถ่ายได้ดีเท่ากับผู้ใหญ่ วันนี้สถาบันอาหารได้สุ่มตัวอย่างมันฝรั่งทอดปรุงรสจำนวน ห้า ยี่ห้อ เพื่อนำมาวิเคราะห์ปริมาณโซเดียม ผลวิเคราะห์พบว่ามันฝรั่งทั้ง ห้า ตัวอย่างในปริมาณ หนึ่ง กิโลกรัม มีโซเดียมสูงมาก และมีปริมาณเกินกว่า สองพันสี่ร้อย มิลลิกรัม นั่นหมายถึงว่าหากเราทานมันฝรั่งปริมาณ หนึ่ง กิโลกรัม ร่างกายจะได้รับโซเดียมเกินกว่าปริมาณที่แนะนำให้ควรบริโภคต่อวันครับ
นั้นเราขอเปลี่ยนจากข่าวเข้มๆมาเป็นข่าวหวานๆกันดีกว่าค่ะ พี่โฟคะ นอกจากขนมกรุบกรอบเลยนะคะ พี่โฟกินขนมหวานบ่อยๆไหมคะ
ไม่ค่อยนะครับ มากสุดพี่ก็กินไอติมครับ
ก็ดีแล้ว